โอเคครับ ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ นี้ก็อยู่ในช่วงของพูดคุยหลังดูนะครับ ซึ่ง อี พี นี้ก็เป็น อี พี ที่สามแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวเราก็จะมาเล่าเนื้อเรื่องคร่าวๆก่อนนะครับ ว่าตอนที่สามเนี่ยมีอะไรเกิดขึ้นบ้างนะครับ พอเปิดเรื่องมาใช่ไหมซาโตชิแล้วก็คาซุมิก็ได้ไปกินอาหารที่ร้านแห่งหนึ่งใช่ไหม ทีนี้เนี่ยก็ทั้งสองคนก็ได้บอกว่าอร่อยจนพนักงานเสิร์ฟ อาหารเนี่ยก็ได้บอกว่าเออแบบ พ่อครัวใหญ่ว่าเออมีคนชมว่าอร่อยอะไรอย่างนี้ใช่ไหมสรุปแล้วก็คือพ่อครัวใหญ่ก็คือทาเคชินะครับ ที่ทาเคชิเข้ามาทำงานที่ร้านอาหารเพราะว่าเขาต้องการที่จะจีบพนักงานเสิร์ฟนะครับ แต่ว่าพนักงานเสิร์ฟก็ได้ตัดบอกว่า เขาจะไป เที่ยวกับแฟนนะครับ จนทาเคชิเนี่ยอกหักนะครับก็ทั้งสามคนก็ได้ออกมาจากร้านอาหารใช่ไหมแล้วก็ระหว่างที่แบบพูดคุยกันเนี่ยก็ได้เจอกับเดนโตะนะครับ แล้วก็จากนั้นนะครับก็ทาเคชิก็โดนบิมออนลักพาตัวไปนะครับ แล้วก็บิมออนน่ะจะเป็น โปเกมอนของ gen ที่แปดนะครับ อยู่ในภูมิภาคของกาล่า แล้วก็มาโผล่ในคันโตได้เพราะว่าเขาต้องการให้ ทุกคนรู้ว่าทุกภูมิภาคอ่ะสามารถเจอโปเกมอนได้ ทุกตัวนะครับ อ่าทีนี้ก็บิมออนอ่ะ ก็ลักพาตัวทาเคชิไปที่ป่านะครับ ซึ่งป่าที่ลักพาตัวไปอ่ะมันจะเป็นป่าเห็ดนะครับ คล้ายๆของในกาล่าเลยนะครับ แล้วก็บิมออนก็ใช้ภาพลวงตานะครับ ทำให้ทาเคชิเนี่ย ตกหลุมรักนะครับ เพราะว่าเขาใช้ภาพลวงตาของ เด็กเสิร์ฟที่หักอกทาเคชินะครับ แล้วก็พวกซาโตชิก็ตามไปนะครับ แต่ว่าก็โดนบิมออนเนี่ย ทำการใช้ภาพลวงตานะครับ แล้วก็พวกซาโตชิก็ร่วมมือกันเพื่อที่จะพาทาเคชิกลับมานะครับ แล้วก็ตอนสุดท้ายเนี่ยบิมออนก็ได้ไปแกล้งพวกแก๊งล็อกเก็ตที่ตามมานะครับ ก็ทำให้พวกแก๊งล็อกเก็ตเนี่ยคิดว่ามีอาหารอยู่ข้างหน้า แล้วก็กินอย่างอร่อยเลยครับ แต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยมันคือภาพลวงตานะครับ แล้วก็ตอนท้ายเรื่องนะครับ ก็จะมีลาคิอัสเนี่ย ตามมาดูซาโตชิด้วยนะครับ จากตอนที่หนึ่งนะครับ ก็สำหรับตอนนี้ผมมองว่าเป็นตอนที่ ได้เห็นเพื่อนร่วมเดินทางของซาโตชิที่ไม่เคย collab กัน มา collab อยู่ด้วยกันนะครับ มันเป็นภาพที่เราไม่เคยเห็นใช่ไหมมันก็เป็นภาพที่รู้สึกว่าประทับใจนะครับใน สิบเอ็ด ตอนนี้ แต่ผมอยากเห็นแบบ ฉากสู้หรือว่า ความก้าวหน้าการที่จะเป็น โปเกมอนมาสเตอร์มากกว่านี้นะครับ ตอนนี้ผมรู้สึกว่ามันจะกลับ เป็นกลิ่นอายของ gen ที่หนึ่งนะครับ ที่ผจญภัยไปเรื่อยๆ อะไรอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็ตอนนี้ก็จะไม่มีโปเกมอนตัวเก่าๆของซาโตชิเลยนะครับ ก็จะมีแค่พิกาชูที่เนี่ย ที่ได้ออกมาโชว์นะครับ ผมรู้สึกว่า ตอนนี้มันก็แค่แบบว่าเอาดินโตกลับมานะครับ เออสำหรับตอนนี้ผมมองว่า ผมไม่ได้ enjoy กับมันเท่าไหร่นะ แต่ว่าก็ก็ดูดูได้ครับประมาณห้าเต็มสิบตอนนี้สำหรับผมนะสำหรับผมห้าเต็มสิบผมค่อนข้างที่จะชอบตอนแรกกับตอนที่สองมากกว่า เพราะผมอ่ะเป็นสายชอบดู battle มากกว่าด้วยไง ก็อันนี้เป็นความรู้สึกส่วนตัวนะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วก็ผมก็ต้องขอบอกกันว่า ผมจะพูดไม่ค่อยชัดนะครับ เพราะว่าช่วงนี้ผมไปติดเหล็กดัดฟันนะครับ ผมยังปรับตัวกับเหล็กดัดฟันได้ไม่ดีนะครับ ก็อันนี้ผมต้องขอโทษเพื่อนๆไปด้วยนะครับ แล้วก็ ที่ผมได้ เขียนโพลคะแนนนะครับว่า ผมจะไลฟ์สด พูดเกี่ยวกับโปเกมอนทุกอาทิตย์ไหมผมน่าจะทำนะครับ น่าจะเป็นสองอาทิตย์ครั้งหรือว่าเดือนละครั้งนะครับ เห็นเพื่อนๆก็โหวต ว่าให้ทำเยอะเหมือนกันนะ อันนี้เดี๋ยวผมจะแจ้งก่อนนะครับ ว่าจะไลฟ์เรื่องอะไรแล้วก็วันไหนนะครับ น่าจะเป็นวันศุกร์ไม่ก็วันเสาร์นะครับ เดี๋ยวผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ สำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ